และนี่คือภาพที่ได้จาก DJI Action 5 Pro และนี่ GoPro Hero 13 Black ค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง แพรจะพาเพื่อนๆมาดูว่า DJI Action 5 Pro กับ GoPro Hero 13 Black 2 รุ่นนี้นะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ มาดูขนาดเซ็นเซอร์กันค่ะ ทาง DJI Action 5 Pro จะมีขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 1 ต่อ 1.3 ของ GoPro Hero 13 เนี่ย เซ็นเซอร์อยู่ที่ 1 ต่อ 1.9 ทาง GoPro Hero 13 เนี่ย เซ็นเซอร์จะเล็กกว่าทาง DJI Action 5 Pro นะคะ ขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องการรับแสงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าก็จะรับแสงได้ดีกว่าทำให้เวลาเราถ่ายในที่ที่แสงน้อย ย้อนแสงก็จะทำออกมาได้ดีกว่ามากๆเลยค่ะ ดูๆไปแล้วเนี่ย DJI Action 5 Pro เนี่ยน่าจะสว่างกว่า bright กว่านะคะ เพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์อยู่ที่ข้างหน้ากล้องด้วยค่ะ เป็นตัวตรวจจับใบหน้าทำให้หน้าคนเนี่ยดูสวยดูสว่างขึ้น
ในส่วนของความละเอียดของวิดีโอนะคะ GoPro Hero 13 Black ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 5.3K 60 frame rate ส่วน DJI Action 5 Pro ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K 120 frame rate ค่ะ
GoPro Hero 13 เนี่ยจะ touch screen ได้แค่เฉพาะจอหลังเท่านั้นนะ DJI Action 5 Pro เนี่ยจะ touch screen ได้ทั้งจอหน้าแล้วก็จอหลังเลย อันเนี้ยแพ้ชอบนะ เพราะว่าสะดวกมากๆในตอนที่ต้องติดกล้องกับหมวกกันน็อกก็ไม่ต้องแบบถอดออกมาตั้งค่าต่างๆ เลยแค่กด touch screen ที่หน้าจอเนี่ยได้เลย แพรได้ลองนำ DJI Action 5 Pro กับ GoPro Hero 13 เนี่ยมากด Record พร้อมๆกัน ทาง DJI Action 5 Pro เนี่ยบันทึกวิดีโอได้ไวกว่า 2-3 วิเลยนะคะเพื่อนๆ ในช็อตที่เราจะต้องแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไวๆอ่ะตรงเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับกล้อง DJI Action 5 Pro และ GoPro Hero 13 Black ที่แพรมารีวิวให้ชมในวันนี้ โดยส่วนตัวของแพรนะคะ เอนเอียงไปทาง DJI Action 5 Pro มากกว่าค่ะ เพราะว่าเขาถ่ายคนได้สวยกว่า ถ่ายภาพย้อนแสงได้ดีกว่า แล้วก็กดบันทึกวิดีโอได้ไวกว่า แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบแบบไหนระหว่าง 2 รุ่นนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ